ตั้งแต่ท่านประหลัดคริกเนี่ยนะฮะเข้ามากุมบังเหียนปีศาจแดงนะครับเชสโก้ไม่เคยลงเล่นเป็นตัวจริงเลยแม้แต่เกมเดียว จนได้นะครับจนได้นะ เมื่อวานนี้ ไถ โทรศัพท์มือถือตัวเองอยู่ดีๆโอ้โห เจอเจอเรื่องที่ทำให้ เกิดอาการรูดากตะลึงไอสัตว์นะคือไถๆอยู่โอ้โหแม่ง breaking มาเลย รางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำเดือนมกราคมได้แก่ไมเคิลคาริกไอสัตว์ อุทานออกมาคำแรกเลยไอสัตว์ คือเรื่องนี้เคย เคยวิเคราะห์ไปแล้วว่าเฮ้ย คาริกไม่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 น่าจะได้หรอกนะเพราะว่า เดือนมกราคมอ่ะ คุมทีมแค่สองนัดเท่านั้นเอง ในขณะที่ กุนซือคนอื่นเนี่ย เขาคุมกันอย่างต่ำๆเนี่ย สามสี่ นัด อย่างเลียมโรซีเนียนะฮะกุนซือใหม่ของเชลซีเขาก็คุมสามนัดนะครับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะและชนะรวด ไมเคิลคาริกแค่สองนัด แต่มันได้คุณภาพไงคือมันเป็นสองนัดที่ ยัดเยียดความปราชัยให้กับแมนซิตี้และก็อาร์เซนอล ก็ ก็ดูแล้วไม่น่าได้น่าจะเป็นน่าจะเป็นเลียมโรซีเนียนะครับ ของทีมสิงห์บลูเขา ปรากฏ นะอยู่ดีๆแม่ง เอารางวัลที่ คนไทยเนี่ย เรียกว่าบ้อง อาถรรพ์ดุ้นหรรษา นะครับมาให้ไมเคิลคาริกซะอย่างนั้นไอ้ไมเคิลคาริกก็ไปรับนะไปรับแล้วก็ถือดุ้นสีเหลืองๆอ่ะนะแม่งเป็นบ้องอ่ะถือบ้องบ้องหรรษาเนี่ย แล้วก็ แสยะยิ้มหน้าชื่นตาบานไม่ได้สะทกสะท้านอะไรเลยเฮีย นะแต่ไม่เป็นไร ให้มาก็เอานะฮะให้มาก็เอามันเป็นรางวัลที่บ่งบอกถึงความสามารถนะครับมันเป็นรางวัลที่ได้มาแล้วก็น่าจะภาคภูมิใจแม้ว่าใครก็ตามที่ได้บ้องหรรษามาเนี่ย เดือนต่อๆไปนะฮะแมตช์ต่อๆมาอ่ามันอาจจะเกิดอาเพศ <laughs> มันมันอาจจะเกิดอาเพศอันนี้ก็ต้องรอดู แต่ก็ยังเดชะบุญนะครับคือ สุดสัปดาห์นี้เนี่ยเสาร์อาทิตย์ ไม่มีพรีเมียร์ลีกเตะนะเป็นสัปดาห์ เอฟ เอ คัพ และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม่งกระเด็นตกรอบ เอฟ เอ คัพไปเป็นที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้น กว่าจะแข่งอีกทีนะฮะนู่นจันนู่นเลย ไปเยือนฮิลดิกิสันสเตเดียม <laughs> ของทีมลูกอมนะของทีมลูกอมเอฟเวอร์ตันก็ คาดว่าตอนนั้นนะครับอาถรรพ์เนี่ย น่าจะซาแล้วนะน่าจะซาแล้วหรือ นะมัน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  ผ่านเวลามันผ่านไปนานเนี่ยมันก็อาจจะไม่รุนแรงอะไรนะก็เอาใจช่วยแล้วกันนะอย่าไปกลัว อย่าไปกลัวนะอย่าไปกลัว <laughs> อย่าไปกลัวแต่มึงพูดชิบหายเลยไอ้บูไอ้สัตว์นะอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวให้ก็เอานะให้ก็ดีเฮียกูทีมกูเจ๋งกุนซือกูเก่งอะไรแบบนี้นะครับนับตั้งแต่ รูเบนอาโมริมเนี่ยถูกปลดออกจากตำแหน่งนะศาสดาแห่งหลังสามถูกปลดออกจากตำแหน่งนะครับไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะเบนยามินเชสโก้ครับ ยิงไปแล้วห้าประตูตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งผู้จัดการทีมของปีศาจแดง คือก่อนหน้านี้ ตอนที่ พี่ริมเขาอยู่นะฮะเชสโก้ยิงได้แค่สองประตูเท่านั้นเอง แต่พอพี่ริมไม่อยู่ โอ้โหแม่งเปรี้ยงปร้างเลยนะตอนนี้ยิงไปห้าประตูแล้ว สำหรับเบนยามินเชสโก้วันนี้มาพูดถึง ดาวยิงผู้นี้กันสักหน่อยดีกว่า นะครับผลงานล่าสุดเลยก็สดๆร้อนๆนะครับเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาโอ้โหสกิดผมขออนุญาตใช้คำว่าสกิดลูกเปิดของแบรนด์เอมเบอร์โม เข้าไปตุงตะข่ายช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย โกงความตายได้สำเร็จนะครับกลับมาจากป่าช้ากำลังจะแพ้กำลังจะเอาชีวิตไปทิ้งที่ลอนดอนสเตเดียมเนี่ยอยู่รอมรอสุดท้ายกลับมาได้หนึ่งแต้ม อันมีค่าซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเชสโก้ก็เคยลงมาเป็นตัวสำรอง แล้วก็ กระทุ้งประตูชัยให้แมนยูในเกมที่เฉือนเอาชนะฟูแล่มสามประตูต่อสองนะฮะลูกนั้นได้บอลจากบรูโน่แฟร์นันด์จับบอลหนึ่งจังหวะพลิกตัวนะฮะแล้วก็สับด้วยขวาลูกแม่งก็พุ่งเข้าไปเสียบตะข่ายเสียงดังสุบโอ้โหช่างเป็นเสียงที่ไพเราะเพราะพลิ้งซะเหลือเกินยิงไปแล้วห้าประตูก็จริงนะครับประเด็นคือตั้งแต่ท่านประหลัดคริกเนี่ยนะฮะอ่านเร็วๆนะประหลัดคริกนะท่านประหลัดคริกเนี่ยนับตั้งแต่เขาเนี่ย เข้ามากุมบังเหียนปีศาจแดงนะครับเชสโก้ไม่เคยลงเล่นเป็นตัวจริงเลยแม้แต่เกมเดียวถามว่าทำไมไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเลยก็มันมันขึ้นอยู่กับแผนการเล่นแล้วก็กลยุทธ์นะครับเกมที่แมนยู ถอยต่ำตั้งรับ และรอโต้นะฮะรอเล่นจังหวะ counter attack หรือเล่นแบบ transition เร็ว นะครับ เบนยามินเชสโก้เนี่ย ไม่เหมาะกับ เกมแบบนี้เพราะว่าครองบอลไม่ค่อยดี นะพักบอลไม่ได้ กระโดกกระเดก นะครับมันดูเก้งเก้งก้างก้างเก้เก้กังกังบางจังหวะนี้ผมผมนึกถึงอะไรรู้ไหมนึกถึงลูกยีราฟอะเคยดูสารคดีสารคดีไหม <laughs> ซิงเกอร์เวิร์นอะไรแบบเนี้ยนะตอนตอนตอนยีราฟมันคลอดลูกอะแล้วลูกมันก็พรุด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 ออกมาจากช่องคลอดใช่ไหมครับแล้วมันก็ค่อยๆกระย้องกระแย้งค่อยๆแบบตั้งไข่ตั้งตัวค่อยๆแบบยันตัวขึ้นมานะฮะมันจะดูเก้เก้กังกังเก้งเก้งกังกังขามันจะยาวเฟื้อยเลย นะคล้ายๆกันนะไม่อันนี้ไม่ได้พูดถึงหน้านะนะเบนยามินเชสโก้เนี่ยแม่งเหมือนเหมือนลูกยีราฟเพิ่งคลอด นะครับเวลาจับบอลเนี่ยมันก็จะห่างตัวมั่ง first touch จะไม่ค่อยนิ่มนวลเวลาออกมาอยู่นอกกรอบเขตโทษอันนี้เป็นเรื่องแปลก พูดง่ายๆว่าเก็บบอลไม่ได้ไปกับบอลไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาก็ใช้ไบรอันเอมเบอร์โมซึ่งมีความคล่องตัวมีความสามารถเฉพาะตัวนะฮะเก็บบอลได้เลี้ยงดีนะฮะมีทักษะฝีเท้าหรือบางเกมเนี่ยก็ปรับระบบเป็น สี่ สี่ สอง แล้วเขาก็ขยับเอามาตุสคุนย่ากับบรูโน่แฟร์นันเนี่ย ไปเล่นเป็นกองหน้าคู่กันนะฮะแล้วก็ถ่างเอา เจ้าเอมโมเนี่ยออกมาทางซ้ายเห็นไหมครับอ่ะก็ด้วยด้วยเรื่องของแท็กติกเนี่ยก็เลยทำให้เชสโก้ยังไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะในยุคของไมเคิลคาริกแต่สิ่งที่สังเกตเห็นได้คือทุกครั้งที่ส่งเชสโก้ลงมานะครับมันแสดงให้เห็นว่าแมนยูเนี่ยจะมีเป้าแล้วจะมีกองหน้าตัวเป้าขนาดแท้แล้วเพื่อนร่วมทีมจะ พยายามครอสบอลจ่ายบอลเปิดบอลนะฮะป้อนบอล เข้าไปเพื่อให้เชสโก้เนี่ยทำประตูนี่คือความแตกต่างเลยคือตอนไม่มีเชสโก้ วิธีการเล่นก็จะอีกแบบหนึ่ง พอมีหัวหอกทีมชาติสโลวีเนีย ลงไปอยู่ในสนามวิธีการเล่นก็จะปรับเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งคือจะมีเป้าใหญ่เพื่อนร่วมทีมก็พยายามที่จะแทงให้จ่ายให้เปิดบอลให้ครอสให้โหม่งครึ่งซึ่ง ดาวเตะ วัยยี่สิบสองขวบผู้นี้นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็น เป็น หัวหอกที่เล่นลูกอากาศขึ้นเทคตัวได้ดีนะขึ้นเทคตัวได้ดีแต่ยังโหม่งไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องเขาเรียกว่าต้องพัฒนาต้องปรับปรุงแก้ไขกันนะในลำดับต่อๆไปทีนี้หลายคนถามอ้าวพี่แล้วเมื่อไหร่เชสโก้แม่งจะได้ลงตัวจริงตอนนี้ผมมองว่า โอกาส ที่ ไอ้หล่อนะฮะจะได้ลงตัวจริงเนี่ย มันก็มีสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าผลงานดีนะยิงได้ ต่อเนื่อง นะครับทีนี้มันก็อยากขึ้นอยู่กับหน้างานขึ้นอยู่กับสถานการณ์ขึ้นอยู่กับคู่แข่งอีกนั่นแหละนะครับมันก็มีอยู่สองเหตุผลหนึ่งนะครับอ่ะพอลงไปแล้ว อย่างน้อยๆเนี่ยแมนยูมีกองหน้าตัวเป้าขนาดแท้มีกองหน้าตัวเป้าขนาดแท้เนี่ยมันมันดีนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยมัน คือพูดง่ายๆว่ามันมีจุดมันมีจุดมุ่งหมายมันมีเป้านะครับอีกจุดหนึ่งที่ เป็นเหตุผลที่บอกว่าตอนนี้ควรจะส่งเชสโก้ลงตัวจริงได้ก็คือฟอร์มการเล่นของอามัดดิยาโล คนอื่นนี่เขาพุ่งพรวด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 เลยนะฮะแม้แต่ดิโก้ดาโล ก็ก็ยังไม่ ไม่ดีแตกนะ <laughs> ยังไม่ดีแตกมากนะครับแต่อามัดเนี่ยช่วงหลังมันชักดู ยังไงยังไงก็ไม่ทราบมันดูเล่นแล้วแบบ จังหวะมันนรกขึ้นเรื่อยๆแล้วมันเลือกเล่นแต่ละช็อตเนี่ยมันไม่ค่อย work อ่ะ ผ่านคู่แข่งไปได้ก็เปิดไม่ดี นะเลือกยิงก็ไม่ดีเลือกเลี้ยงก็ติดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ตอนนี้ฟอร์มดูหลุดหลุดชอบกล ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะฮะที่อามัดดิอาโลเนี่ยจะหลุดจากตัวจริงแล้วก็ใช้เบนยามินเชสโก้ลงลงเล่นเป็นหัวหอกเป็นกองหน้าตัวเป้านะสิบเอ็ดคนแรกแล้วก็ขยับเอามาติอุสคุนย่ากับเอมเบอร์โม นะคุณย่าก็เล่นหน้าซ้ายเอมเบโมก็เล่นหน้าขวาเบอร์สิบก็เป็นบรูโน่แฟร์นันด์เหมือนเดิมก็มีสิทธิ์ที่จะจัดตัวแบบนี้ในเกมต่อๆไปนะครับบางทีอาจจะเริ่มในเกมที่ต้องไปเยือน ฮิลดิกิสันของเอเวอร์ตันในพรีเมียร์ลีกเกมหน้าเลยก็เป็นได้นะครับเชสโก้ฤดูกาลนี้เล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นตัวจริงแค่สิบเอ็ดนัดสำรอง สิบนัดนะครับยิงได้หกประตูอีกหนึ่งประตูนี้ยิงใน เอฟ เอ คัพซึ่งแมนยูก็ กระเด็นตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ก็เอาใจช่วยเบนจามินเชสโก้ผมมองว่าเฮ้ย ถ้าได้ลงเล่นบ่อยๆถ้าเล่นลงเล่นต่อเนื่องเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ย เขามีสัญชาตญาณนะ มีสัญชาตญาณและที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือเนี่ยเกมล่าสุด พอยิงได้ปุ๊บให้สัมภาษณ์บอกผมดีใจที่ทำที่ตัวเองเนี่ย พังประตูได้แต่เสียใจที่ทีมไม่ชนะเออเฮ้ยมันต้อง มันต้องแบบนี้มันต้องมีทัศนคตินะครับแล้วสังเกตดูเวลา หลุดเป็นตัวสำรองเนี่ยมันจะไม่มีแบบทำหน้าเหมือนตูดลิงกัง นะมาทำหน้าแบบหน้านิ้วคิ้วขมวดออกไปบ่นออกมาแสดงความน้อยอกน้อยใจ ไม่มี นะมุ่งมั่นทำหน้าที่ของตัวเองรอโอกาสของตัวเองต่อไป และอีกจุดหนึ่งที่ดีอย่างนะครับก็คือเบนยามินเชสโก้เนี่ยตามรายงานข่าวเขาบอกว่า เขาเป็นคนเป็นเป็นเด็กหนุ่มเป็นวัยรุ่นที่ไม่สนใจโลกโซเชียลอันนี้ผมชอบนะนักฟุตบอลเนี่ยอย่าไปอะไรกับโลกโซเชียลมาก นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปบีนบีนบีนอะปูอะปาปูอะบีนบีนอะปูอะปาปูถุยสัตว์นะเดี๋ยวมันจะไปบีนบีนบีนอะปูอะปาถ้าถ้าได้หมดนะถ้าไปวุ่นวายนะถ้าไปมัวเมาอยู่กับโลกโซเชียล งานอดิเรกที่เบนนะเบนบิ๊กเบนนะชอบก็อ่านหนังสือเออดีเหมือนกันนะเด็กสมัยใหม่ไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือนะอ่านเยอะๆยิ่งอ่านมากยิ่งรู้มากยิ่งฉลาดมากนะครับไม่ใช่มัวแต่ไปกดดูโลกไถโลกโซเชียลเฮียอะไรไร้สาระน่ากลัวชิบหายเข้าไปเนี่ยนะฮะแม่งอุดมไปด้วยการด่าทอโอ้โหความฉุนเฉียวเอะอะเฮียดามงดราม่าด่ากันเพราะฉะนั้นดีมาก ที่เชสโก้เขาไม่ยุ่งเรื่องโลกโซเชียลนะเขาไม่มุ่งทางนี้เขาไปมุ่งทางอ่านหนังสืออย่างเดียวก็ อ่ะดูครับแมนยู นะ ตามประวัติเนี่ยไม่เคยขาดกองหน้าระดับตีนพระกาฬ มารอดูครับว่าเบนยามินเชสโก้ จะ ยกระดับตัวเองไปถึงขั้นนั้นได้หรือไม่ครับ <laughs>